ข่าวล่าสุดมาแล้วครับ ข่าวล่าสุด ข่าวเด่นรอบวันมาแล้วครับ
หลังจากที่นางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจได้ออกมาแจ้งให้ทราบว่ามีคนในครอบครัวได้ติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งทราบผลเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนและตนเองได้ไปตรวจหาเชื้อมาแล้ว ในวันที่ 27 มิถุนายนตอนกลางวันและทราบผลในช่วงเย็นว่าติดเชื้อโควิด-19 และตอนนี้ได้เข้ารับการรักษาแล้ว อยู่ในขั้นตอนการดูแลของแพทย์ โดยแพนเค้กได้ไล่เรียงไทม์ไลน์ดังนี้ 21 มิถุนายนไปตักบาตรที่วัด Special workshop for film กลับบ้าน 22 มิถุนายน Special workshop for film และกลับบ้าน 23 มิถุนายนไปงานกองทัพเรือและกลับบ้าน 24 มิถุนายน Special workshop for film และกลับบ้าน 25 มิถุนายนถ่ายงานที่บ้าน 26 มิถุนายนทานข้าวกับครอบครัวที่เดอะพรอมานาด
ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยครับ